สวัสดีสมาชิกครับ มีกระบะไตตันตัวสูงมาฝากหนึ่งคันนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไตตันพัดนะครับ เป็นแคปเปิดได้นะครับ ชุดแต่งเพิ่งทำให้ใหม่เลยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง ผ่อน หกพัน ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถได้เลยครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ เครื่อง สองพันสี่ เกียร์ธรรมดานะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สภาพดีราคาน่าสนใจ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ สีขาวสวยๆตามเทรนด์นิยมนะครับ เป็น smart cab cab เปิดข้างได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายพอประมาณ สีโดยรวมสวยนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับ เป็นตัวสูงนะครับ ชุดแต่งใส่มาให้เรียบร้อย ใครถูกใจเข้าใจสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ สภาพราคาหล่อๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า แคปเปิดข้างได้นะครับ รถโดยรวมได้สวยได้สภาพได้ปีได้ราคานะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวแคป ไตตันพัดตัวสูงดีเซลนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมได้เช็คได้ มาลองขับได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ อยู่บ้านใกล้บ้านไกลมาเลยครับ บ้านใกล้ไม่สะดวกเดินทางก็ส่งให้ได้ครับ บ้านไกลก็จะส่งให้ได้นะครับ รถสวยๆนะครับ สีสันสวยงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ มาเลยครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับเกียร์ธรรมดา รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องทุกอย่างนะครับ ชมได้ทดลองขับได้ครับ นี่เลยครับ เป็นเปิดข้างได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็ขึ้นลงสะดวกสบายพอประมาณนะครับ ก็ลองชมได้นะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ คันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับ ไม่เคยชนเลย รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนดูได้ทดลองขับได้ครับ มินบุรีกรุงเทพนะครับ ไม่สะดวกเดินทางก็จะส่งให้ได้ครับ เครดิตดีก็ออกรถได้ครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ที่บ้านหรือที่ทำงานตามลูกค้าสะดวกเลยนะครับ รถได้สวยได้สภาพนะครับ เป็นมือเดียวปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะครับ Mitsubishi Triton Plus เกียร์ธรรมดาเครื่อง สองพันสี่ ดีเซลครับ ประวัติสวยๆ สภาพดีๆนะครับ คันนี้เกรด A ครับ เอาไปเลย ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ไมล์แท้นะครับ ดูแลสภาพมาดี ชุดแม็กยางใหม่ใส่ให้เรียบร้อย รถสภาพสวยหล่อแน่นอนนะครับ กับไตตันพัดนะครับ สภาพนี้ขับยังไงก็หล่อครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ หวังว่าจะมีรถที่ถูกใจสมาชิกนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองคลิกลิงก์ไลน์กันมาดูได้ครับ ขอรูปขอคลิปได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทย สวยสมบูรณ์ครบจบแน่นอน ไมล์แท้ไม่มีกอไม่มีหมกแจ้งตรง แจ้งชัด เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ราคาก็สุดคุ้มครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้คุ้มจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ